สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Legion และในคลิปนี้เราอยู่กับเกม eFootball 2022 กันอีกเช่นเคยนะครับ และในคลิปนี้ครับเราจะมาเปิดแพ็ค LIGUE 1 ฝรั่งเศสกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ใครกันบ้าง นี่ฮะ คนแรก เอ็มบัปเป้ฮะที่อยากได้เลย ต่อมาก็เมสซี่ ลีโอเนล เมสซี่ แล้วก็น่าจะเป็นมาคินยอสคนสุดท้าย อันดับที่ 3 ที่อยากได้
Okay.
ในแพ็คนี้4ดาวเยอะมากเลย 100ทองแรก 100ทองแรกไป ไปฮะ ลุยกัน มาแล้ว ขอเป็น5ดาวก่อนเลย ยังไงก็ LIGUE 1 อยู่แล้ว มาฮะ LIGUE 1 ครับ 4ดาว ไม่เจ้า ใครเนี่ย สีเขียว ประตูชัวร์ เรียบร้อยฮะ คนแรกประตูฮะ เปิดหัวไม่สวยเลย โอ้ย ไม่ ขอ5ดาวเถอะ เอเบเป้เมสซี่ก็ได้ โอเคครับ รอยทองแรกผ่านไป มา ต่อเนื่อง 102 ครั้งที่2ของเรา มา กดไป กดไปอีก มา ครั้งที่2 5ดาวมา 5ดาว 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 5ดาวมา LIGUE 1 5ดาว สวย เบอร์7 เบอร์7 เบอร์7ปารีส เบอร์6ใครอะ เวลาติครับผม เฉียดนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ เบอร์6กับเบอร์7น่าจะเป็นเบอร์7 เอ็มบัปเป้น่าจะมา แต่เป็นเบอร์6เวลาติมาแทน โอเคครับ 100ที่2เรียบร้อยฮะ เอ็มบัปเป้ยังไม่มาเลย เอ็มบัปเป้ไม่มาเลย มาหน่อยเถอะ เอ็มบัปเป้ มา ดูหน้าแล้วเนี่ย มาเถอะ ขอร้อง ไปฮะ ครั้งสุดท้าย ครั้งที่3 ครั้งสุดท้ายของแพ็คนี้ มา LIGUE 1 มา LIGUE 1 เอ็มบัปเป้ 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 5ดาว 4ดาว เรียบร้อย game over ครับผม เสื้อสีแดงเบอร์14 ใครไม่รู้ฮะ ไม่รู้จริงๆ ไม่รู้เลยใคร ชื่อว่าใครวะเนี่ย เกมฮะ โอเวอร์เลยคลิปนี้เรียบร้อยเอ็มบัปเป้ไม่มาเลยเมสซี่ก็ไม่มาด้วย ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เปิดการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง The Legion ด้วยนะครับ สำหรับใครที่เปิดการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ